สวัสดีค่ะ วันนี้เราถึงแล้วที่ทำงานนะคะ เดี๋ยว จะไปถ่ายรายการกัน ตอนนี้คือตึกนะ สีม่วงๆมานี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายรายการกัน วันนี้ทำ Vlog นะคะ ดูเรื่องไปถ่ายรายการทำอะไรบ้างเบื้องหลังของการถ่ายรายการที่บ้านนาสารนะคะ ไป
นี่คือบรรยากาศระหว่างการเดินทางไปอำเภอบ้านนาสารนะคะ ไม่ไกลมากค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ เราก็จะถึงบ้านช่องช้างแล้ว เมื่อถึงบ้านช่องช้าง ก็เจอรถที่จะพาเราไป one day trip แล้วค่ะ และที่แรกที่เราจะไปถ่ายทำรายการ ก็คือน้ำตกสวนแม่เฒ่าค่ะ โดยเส้นทางการเข้าไปก็ประมาณนี้ค่ะ เส้นทางถนนเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปถึงน้ำตกด้านใน แล้วก็หลังจากถึงน้ำตกด้านในก็ต้องเดินไปอีกค่ะ ถนนก็ไม่ได้ไปยากมากนะคะ ณ ตรงนี้นะ
ไม่ 180
ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่ แต่หลังจากนี้มันก็จะมีเป็นถนนที่ลำบากแล้วก็เดินทางยากมากขึ้นค่ะ และเราก็มาถึงน้ำตกสวนแม่เฒ่าแล้วค่ะ สวยมาก ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ เขียวขจีไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อมาถึงสวนแม่เฒ่าแล้ว เราก็เจอปัญหาแล้วล่ะค่ะ
โดนผึ้งต่อย ต่อต่อย
ไฟลนเลยเหรอ
แกมันต่ออะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มาก
ตามนั้นเลยค่ะ น้องทีมงานเราเดินไปชนเข้ากับรังต่อนะคะ ก็ทำให้ต่อเนี่ยแตกคือออกมาแล้วก็มีการต่อยโดนน้องทีมงานเรารวมถึงพี่ทีมงานเราประมาณ 2-3 ท่านนะคะ รวมถึงพี่แจ็คเองก็โดนด้วยนะคะ ก็คือพี่ที่เป็นเจ้าของสวนแม่เฒ่านะคะ แต่ว่าเราลองดูอาการบ่งชี้แล้วก็ไม่มีใครที่ดูมีอาการแพ้รุนแรง เราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปถ่ายทำรายการต่อค่ะ โดยในทางการเดินเข้าไปในน้ำตกสวนแม่เฒ่านั้นเราต้องเดินบนทางน้ำอย่างเดียวนะคะ ถ้าเดินทางบกเราอาจจะไปเจอสิงสาราสัตว์อื่นๆได้ อย่างเช่นที่น้องไปเดินชนรังต่อนั่นแหละ เพราะว่าที่นี่เป็นป่าที่ค่อนข้างดิบชื้นนะคะ สวนแม่เฒ่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ ถึงแม้ว่าจะตั้งอยู่ในเขตอุทยานก็ตาม แต่ว่า บรรพบุรุษของพี่แจ็คเนี่ยเข้ามาทำมาหากินที่นี่ก่อนที่จะจัดตั้งเป็นอุทยาน ดังนั้นอุทยานก็ยังอนุโลมนะคะ ให้สามารถที่จะใช้พื้นที่ในการทำมาหากินได้ แต่ว่าต้องอนุรักษ์เอาไว้นะคะ หมายถึงว่าไม่สามารถที่จะตัดหรือโค่นต้นไม้ในพื้นที่ของตนเองได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นที่นี่ก็เลยจะ ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะว่าพี่แจ็คเขาก็ไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้ามาเที่ยวตลอดนะคะ เขาก็จะต้องติดต่อมาทางพี่แจ็คเท่านั้น แล้วก็ต้องให้พี่แจ็คนำเข้ามาเท่านั้น เพราะว่าการเดินทางเข้าไปยากลำบากแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ พีทต้องเดินแบบนี้เข้าไปถึง 800 เมตรอะคุณผู้ชม ตอนนี้ที่พีทเดินเข้ามาเนี่ย เพิ่งจะต้นทาง เพิ่งจะได้ประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เราจะเดินไปบางช่วงเราก็ต้องปีน บางช่วงเราก็ต้องไต่ ก็มีทุกรสชาติกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับน้ำตกสวนแม่เฒ่า แต่ถามว่าสวยไหม สวยมาก เอาว่าพีทเคยไปน้ำตกมาหลายที่ พีทว่าที่นี่สวยที่สุดอะเท่าที่พีทเคยเจอนะ อาจจะมีหลังจากนี้อีก แต่ว่าไม่รู้สิ ก็ต้องค่อยๆดูกันต่อไป แต่เอาว่าที่เคยเจอมา
ไปอีก 600เดินลอดๆไปแบบนี้อีก600มันมีคนมาแล้ว
ที่นี่คือ the best แล้วค่ะ
เราต้องรอด
แล้วเราก็มาต่อกันที่วังโขรีสอร์ทค่ะ เป็นการล่องแก่งนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะพิดได้ภาพบรรยากาศมาไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเอาโทรศัพท์ลงไปล่องแก่งด้วยได้ค่ะ เชื่อว่าร่วงแน่นอนนะคะ ก็จะได้ภาพบรรยากาศ
ต้อง safety first นะคะเริ่มต้นจาก
บนบกเท่านั้นใครอยากเห็นภาพบรรยากาศในน้ำก็ต้องรอชมรายการเทปจริงนะคะ เบื้องหลังไม่มีให้ดูจ้า
ไม่เป็นไรแค่นี้เรียบร้อย ร้อน
ก็คือลืมเอาเครื่องสำอางมา ก็คือยืมน้อง <laughs> มีอยู่แค่นี้
ต้องเก็บของ
นี่ที่นอนเราเมื่อคืน
ต้อง
ให้ดู
จอดเลยวะ
เนื่องจากขาตั้งกล้องได้ลาโลกไปแล้ว แล้วก็ อ๋อ จอร์จก็ลาโลกไปแล้วเหมือนกัน มันอยู่ใต้ผ้าห่มเนี่ยไม่เห็นเลย
ตอนนี้เช้าแล้วล่ะค่ะ เราก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะ ในบริเวณจุดที่เราจะถ่ายทำและสัมภาษณ์ในเช้าวันนี้ เดินแบบนี้ค่ะ ดินลื่นๆแบบนี้แหละ ค่อยๆเดินขึ้นไปประมาณ100 เมตรค่ะ ตอนนี้เราถ่ายทำช่วงสัมภาษณ์พี่แจ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมงานก็เลยกำลังจะเก็บภาพอินเสิร์ตเป็นภาพประกอบรายการค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือหมอกหนาจัดมากๆนะคะ ต่างจากช่วงที่เราสัมภาษณ์ทีแรก ช่วงนี้ก็เลยจะมองไม่เห็นวิวด้านล่างเลย ก็มีแต่ทะเลหมอกนะคะ แต่จริงๆแล้ววิวตรงนี้สวยมากนะ ต้องอดใจไปดูในรายการเต็มค่ะ
เสบียงเช้านี้ กาแฟ และมาม่า
เอ้ยนี่ตั้งแมนนวลไว้แสงพระอาทิตย์มา
ซึ่ง หม้อมาม่าก็เป็นหม้อที่ใช้แล้วเมื่อวานนี้
เวอร์เลย
ตอนนี้กำลังจะไปวิวเขาที่บ้านเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิว แล้วก็เป็นที่พักอีกเหมือนกัน แต่อันนั้นจะเป็นของชุมชน ส่วนของสวนแม่เฒ่าโฮมสเตย์ก็เป็นของส่วนตัวนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่แจ็คขับพาเราไปนะคะ ที่วิวเขาที่บ้านเรา มาแล้ว
พร้อมแล้วก็เดินทางไปวิวเขาที่บ้านเราค่ะ นี่ก็เป็นเส้นทางในการที่เราจะต้องกลับ สมบุกสมบันแบบนี้แหละค่ะ ขวามือคือเหวนะ ดังนั้นคุณผู้ชมต่อให้มี 4 wheel ก็ตามนะคะ พีทแนะนำว่า contact มาหาทาง พี่แจ็คดีกว่า ให้พี่แจ็คมาขับรถรับไป เนื่องจากว่าพี่แจ็คชินเส้นทางมากกว่านั่นเองนะคะ ด้านขวาคือเหว พลาดไม่ได้เลย ดังนั้นต้องอาศัยความชำนาญในการขับขึ้นมาอย่างสูงเลยละค่ะ นี่ดูสิ และนี่คือบรรยากาศที่วิวเขาที่บ้านเรานะคะ อีกหนึ่งจุดพักแรมและจุดชมวิวของบ้านช่องช้างค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
และตอนนี้เราถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะ ปิดกองแล้ว ก็ต้องบอกลาพี่แจ็คขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พาเราไปเที่ยว 2 วัน 1 คืนอย่างจุใจค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ บ้านช่องช้าง บ๊ายบาย